ขาสลับกันนะคะ แล้วก็พยายามแตะที่มือของเราค่ะ ให้มือของเราขนานกับไหล่นะคะ ยกขาไว้สูงๆ เกร็งหน้าท้องไว้ทรงตัวดีๆค่ะ ท่าที่เราทำในวันนี้นะคะ เป็นท่ายืนหมดเลยง่ายมากๆค่ะทุกคน ขอให้ทำให้จบก็พอค่ะ ทั้งหมดนี้ไม่เกิน 5 นาทีเลยค่ะ ทำได้อยู่แล้วสู้ๆ ท่าต่อไปนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ สลับกันไปนะคะ พยายามบิดหน้าท้องให้มากที่สุดค่ะ ในส่วนนี้เราจะได้ท้องข้างๆด้วยนะคะ ใครที่อยากได้ LS นะคะ พยายามเกร็งหน้าท้องค่ะ 2 1 พักค่ะ 10 วินาทีนะคะ เตรียมตัวสำหรับท่าต่อไปค่ะ ท่าต่อไปของเรานะคะ ก็คือชกไปข้างๆค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลานะคะ ชกไปหมัดแน่นๆเลยค่ะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้บิดหน้าท้อง 5 4 3 2 1 โอเค พักค่ะ พร้อมสำหรับท่าต่อไปนะคะ 3 2 1 ไปค่ะ ยกเข่าขึ้นมาเลยค่ะ เป็น High Knee นะคะ ท่านี้